Om Shanti.
โอมชานติ
Today is
วันนี้วันที่หกเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้เพียรพยายามที่จะปราศจากร่าง
Bodiless
ปราศจากร่างหมายถึงการไม่มีความศาสนาของร่างใดๆหรือความสัมพันธ์ของร่างกายใดๆให้ดวงวิญญาณนั้นจดจำพ่อผู้เดียวตลอดเวลา คำถามของเมอรีในวันนี้
Murli is
ลูกๆนั้นจะมีพลังร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เมื่อไหร่ ความพยายามอะไรที่ลูกจะต้องทำเพื่อสิ่งนั้น คำตอบเมื่อลูกๆไปถึงชั่วขณะสุดท้ายในการวิ่งแข่งขันในการจดจำ ลูกก็จะมีพลังร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกศรนั้นจะยิงถูกเป้าทันทีเมื่อลูกนั้นได้อธิบายความรู้นี้ให้กับใครๆในเวลานั้น สำหรับสิ่งนี้แล้วจงเพียรพยายามที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ ให้มองดูในกระจกหัวใจของลูก ที่จะตรวจสอบว่าบัญชีเก่าๆของลูกทั้งหมดได้ถูกเผาออกไปโดยการมีการจดจำ
Says you have
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงอยู่ในสำนึกดวงญาณ ละเลิกศาสนาของร่างกายแล้วจงทำให้หนักแน่นว่าเราดวงญาณนั้นเป็นพี่น้องกัน
are brothers.
จงอยู่อย่างอ่อนหวานเหมือนกับพ่อ จุดที่สองจงอยู่ในสำนึกดวงญาณแล้วให้คำแนะนำของพ่อ
Father's introduction.
ลูกลูกได้รับมรดกของการหลุดพ้นในชีวิตจากพ่อในวินาที ลูกจะต้องไม่เคยโต้เถียงอยู่กับใคร
Never
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Dada's blessing for us
ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่และได้รับความสำเร็จในทุกๆงานด้วยความกล้าหาญของลูกและความกระตือรือร้นของลูก ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่และได้รับความสำเร็จในทุกๆงานด้วยความกล้าหาญและความกระตือรือร้นของลูก ในหนทางของการกราบไหว้บูชาได้กล่าวว่าความกล้าหาญและความกระตือรือร้นสามารถเปลี่ยนฝุ่นผงให้เป็นทรัพย์ได้ เมื่อลูกนั้นมีความกล้าหาญและความกระตือรือร้น คนอื่นๆจะร่วมมืออยู่กับลูก ถ้าแม้ลูกขาดทรัพย์ ความกระตือรือร้นของลูกก็จะดึงดูดทรัพย์จากที่ใดที่หนึ่งเข้ามา มันยังจะนำความสำเร็จมาให้กับลูก มันเป็นหน้าที่ของดวงญาณเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ ที่จะคงอยู่อย่างกระตือรือร้น แล้วก็ให้ความกระตือรือร้นกับคนอื่นๆด้วยเช่นกัน เป็นเพราะว่าลูกมีความกระตือรือร้นเดี๋ยวนี้ที่พวกเขาโชว์ภาพลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตเหล่านั้น เป็นภาพลักษณ์ที่ยิ้มแย้มและเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้
Slogan is
ดวงญาณที่มีโชคคือผู้ที่มีล่มฉัตรแห่งความรักของบัพดาดาอยู่เหนือเขา ดวงญาณที่มีโชคคือผู้ที่มีล่มฉัตรของความรักของบัพดาดาอยู่เหนือพวกเขา อัจฉะ Om Shanti.